กับฟุกเมื่อกี้เลย กิ๊กกับฟุกเขาก็ซื้อกระปุกหมู แต่ว่ามันไม่สวยเท่ากระปุกหมูของชิโน่ เห็นไหม นี่เขามีกระปุกหมู แต่มันไม่สวยเหมือนกระปุกหมูของชิโน่ กระปุกหมูของชิโน่นี่สวยกว่าเลยอ่ะ หวาน
อืม
มีเพลงด้วยเหรอคะ
อืม
โอ้โห กระปุกหมูมีเพลงด้วยนะ อ้าว โอเค คุณครูหวนให้พี่เฟย่าอ่านต่อกันนะ พี่เฟย่าจะอ่านได้ไหมนะนี่อ่านว่าอะไรนะ
อืม อืม
มีเพลงบลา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  <laughs> อันนี้เราอ่านว่าขณะใช่ไหมคะ ขณะ รถไฟ
อืมวิ่งไป ปูนปูน
รถไฟวิ่งไปปูนปูนแล้วพี่เฟย่ามีไหมตุ๊กตาตุ่น มีเฟย่าเคยมีตุ๊กตาตัวตุ่นไหม
เรียกไปดู